จริง ๆ ก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะร้องเพลงไม่ได้ร้องดีเท่าคนอื่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ เหมือนกับว่า อย่างคนที่จะพัฒนาได้บางทีที่เขามองนะเขาอาจจะแบบ คนที่แบบ จะเห็นศักยภาพอะไรที่มันเยอะมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย อย่างแกก็ยังแบบดูว่ายังไปได้เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยยังไปได้เยอะกว่านี้ยังที่แกเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ค่อยมีอะไรมาได้มั้ง
มันแกมีเสน่ห์ด้วยแกเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยเอออะไรอย่างเงี้ย
แบบของแบบพวกเทคนิคอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยมี
แต่ฉันน่ะฉันก็มองเห็นแกฉันก็บอกว่าฉันแบบอย่างเงี้ยแบบเด็กมีเสน่ห์อะไรเงี้ยฉันก็แบบว่าเออฉันเชียร์ฉันเชียร์แกก็ได้เข้ามาจริงๆอะไรเงี้ย
เขาให้โอกาสเรากว่า
นั่นแหละเขาก็ให้โอกาสไงโอกาสที่จะพัฒนาต่ออะไรเงี้ย ดีใจด้วย อะไรวะไอ้ปลาไปไหนวะ เตรียมตัวอาบน้ำก่อน
Don't make me.